สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ เฮ้น้องนิว
ค่ะ
จะเปิดทำกับไออาหารตามสั่งด้วยเหรอ
ทำไหมเราทำเลยไหม
หืม
เอาเลยวะ
เอาเบอร์มันไม่คุ้นๆนะ
เบอร์ก็ไม่ใช่เบอร์เราเนี่ย
<laughs> เบอร์ไม่ใช่เบอร์เราใช่ไหม
เฮ็ดเลยว่าหรือเขาเช็ดเอง
<laughs> โอ
หรือเขาเช็ดเอง้เจ้าของป้ายเขาก็
ป้ายใครนี่ ป้ายใครนี่ เธอจะทำกาแฟหรือจะทำอาหารตามสั่งเนี่ย
ขายซะทุกอย่างเลยไหม
ขายทุกอย่างเลยใช่ไหม everything เลยเนาะ everything เลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
สั่งป้ายมา
สั่งป้าย
ป้าซอฝากทำป้า
ฮะ ปะซอเหรอ
ย เฮ้
โอ้นึกว่าน้องนิว
ยเดี๋ยวเขาจะหาเดี๋ยวเขาจะหาว่าอยู่นี่ฮุกเอาทุกอย่างตายตายตาย
นึกว่าน้องนิว นึกว่าน้องนิวจะทำ นึกว่าน้องนิวจะทำไออาหารตามสั่งด้วยเนี่ยโอ้ผมก็จะขอลาเหมือนกันนะครับ
ไม่ไม่ไม่เราจะทำอาหารอีสาน
โอ้
เรานะทำอาหารอีสาน
สวยมากเลยเนาะ ร้านก็ แดดสว่างดีมากเลย มีมุมถ่ายรูปหลายๆมุมเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็มุมกว้างนะครับ
นิวค่ะ
มุมกว้างนะครับ ป้ายของป้าซอนะครับ เพื่อนก็เห็นร้านกาแฟกกอก
ค่ะ
ใหญ่โตขึ้น
ได้ทั้งสองค่ะแม่ ไปทานก็ได้ค่ะ
เพื่อนก็เลยต้องทำป้ายสวยๆให้ตอบรับกับ เหตุการณ์
ได้ค่ะ
ที่เปลี่ยนแปลงไปช่วงนี้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดี
ดูสิครับ สนใจสั่งอาหารตามสั่งก็
<laughs> ใช่ไหมคะ
ศูนย์แปดสอง นะครับ
อ๋อขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ตามเบอร์นี้เนาะ ของป้าซอเนาะ สั่งแล้วมานั่งทานอยู่ร้านกาแฟก็ได้นะครับ ไม่มีบวกชาร์จนะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เนาะ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในสถานการณ์สภาวะโควิดตอนนี้นะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อันไหนที่เราพอช่วยกันได้นะครับ หัวอกพ่อค้าแม่ขายนะครับ
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
นะครับผมก็
ค่ะ สวัสดี
มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งชิลอีกมุมหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครก็เป็น ไอ้ใครที่มานะครับ ก็สามารถถ่ายรูปได้
โอ้เพิ่งมาถึงกระโซทำงานทั้งวันเลย
นะครับ นี่นะครับผมแก้วกาแฟกกอก
วิ่งส่งของ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาไว้นั่งเช็คอินนะ
มันเริ่มมันเต๋ออันนี้ของใครล่ะ
อ๋อ นี่ไงเจ้าของป้ายมาแล้ว
ฮะ เอา เจ้าของป้ายอยู่นี่เหรอ
โอ้
มันใหญ่โตจังเลย
ยนึกว่าไม่มาเอาแล้วจะติด
ฮะเอาเท่าสังกะสีเลยแล้ว
โอ้โหหม้อกระทะอะไรก็มีเหรอคะโอ้
อ
นะเห็นไหมเขาออกแบบ
โห
ืม
มาให้สวยไหม
ข้าวกล่อง
สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
สมหน้าสมตาหน่อยเนาะ
หน้าสมตาหน่อยนะคะ
หน้าสมตาหน่อย
โอ้โห นี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะพัฒนาแค่กาแฟกกอกนะคะ
อืม
แต่เราก็ต้องช่วยพัฒนาร้านค้าที่อยู่ในชุมชนให้มีความ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไร มีความเจริญไปพร้อมกัน
ใช
เหมือ่นป้ายนี่ก็แนะนำให้ป้าซอทำแล้วก็ไปออกแบบ
อืม อืม
นิวกับคุณกีก็ออกแบบให้ป้าซอ
ใช่ขอให้ออกแบบ
เบอร์โทรมีแต่คนถามหาเบอร์โทรเราก็ออกแบบใส่เบอร์โทรให้แกนะคะ
เออ เนาะ
จ้านี่แหละค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าน่ะจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
แม่ค้าจำไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> สบายใจเลยใช่ไหมทีนี้
สบายใจเลยค่ะ
เอาใหญ่แบบนี้แหละ
โอ้นี่นะครับ
ใจ
สั่งก็มานั่งกินอยู่
บอก
นี่ได้เนาะ
ป้าซอติดสูงๆนะ เวลาใครมาจะได้บอกว่านู่น อาหารตามสั่งเลยนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
นี่นะครับ
ติดก็ตรงนั้นนั่นแหละตรงนั้นแหละสูงอยู่เนาะ
โอเค นี่นะครับ อาหารตามสั่ง
สูง สูง
มานั่งกินร้านกาแฟกกอกได้สั่ง
นึกว่าเจ้าของป้ายไม่มาเอาแล้วเดี๋ยวจะติดหน้าร้านแล้ว
สั่งกับเบอร์โทรป้าซอนะครับ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
นี่นะครับผม เดี๋ยวป้าซอจะจ่ายตังค่าอาหารตามสั่งนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี